สวัสดีครับวันนี้ใน Shadowverse ฮะก็จะเป็น deck Control บัตก็จะเป็น Control บัตแบบที่ใส่ ซาฮาแล้วก็ เป็น deck ที่ค่อนข้าง anti aggro มากกว่า deck Greedy ผมคัดไดบอลออกเพราะว่าช่วงนี้ aggro เยอะแล้ว ไดบอลเป็นการ์ดที่เราไม่อยากใช้เลยใน matchup aggro เพราะว่าเราไม่อยาก ลดเลือดเราหกตอน turn สามก็อาจจะฆ่าไปตอน turn ห้าซึ่งเรายังไม่ได้ heal จาก ไดบอลครบสามทีเลยทำให้เราช่วยให้ตัวเองตายเร็วขึ้น ยังไงก็ต้องลองดู โอเคเกมแรก เจอกับอลิซา
それじゃあ始めよっか。私だって戦えるんだから。
matchup นี้ไม่เคยเป็น matchup ที่ดี แต่ไม่รู้ว่าถ้าเป็น deck นี้จะ ช่วยให้มันดีขึ้นได้หรือเปล่า ผมว่า matchup นี้จะอยากได้ตัวหนึ่งสาม มากที่สุด โอเคเขาผ่านเขาอาจจะเป็นเวอร์ชันที่น่ากลัว เวอร์ชัน aggro ก็คือเวอร์ชันวูฟ แล้วก็ Silver Bolt นี่เราใส่ Silver Bolt สามใบจะแย่มาก รู้สึกได้ว่าเขาจะใส่ Silver Bolt สามใบ แบบนั้นแปลว่าเราเป็นฝ่าย aggressive ซึ่งมันทำยากเวลาเราเล่น deck control แบบ threat ที่น่ากลัวที่สุดเป็น Lucifer เราสามารถ evo ให้มันได้ แล้วก็ตีหน้า สิบสาม damage
森の嘆きが聞こえます。ここで決めるよ。神樹様の導きのもとに。
โอเค แบบนั้นเราลงกอบบินเป็นสีได้
ねえ、何して遊ぶの？
เขาไม่มี drop หนึ่งด้วย อาจจะเป็น deck combo แบบไม่ใส่ drop
さあ、働け働け、いけいけ。ビシバシやっちまえ。負の魔力が。
ผมต้องได้บอล turn หน้า ไม่งั้นจะไม่มีจังหวะให้ได้บอลเลย ยิ่ง late กว่านี้ยิ่งเสี่ยงมาก
森の嘆きが聞こえます。
is มัน อี พี เอ็ม ใช่ไหม อี พี เอ็ม อีกใบ แบบนี้เขา evo มันเข้ามาแล้วก็ trade ทุกอย่างใส่ ห้าห้า ได้
ねえねえ、何して遊ぶの？とっておきだよ。
เพราะว่าเขาไม่ เขามี mage เขาไม่เล่น
神樹様の導きのもとに。
turn ตะกี้ และเลือกที่จะเก็บไว้ทำแบบนี้ ก็ต้องเล่น fairy ศูนย์ด้วย
ねえねえ、何して遊ぶの？
เขา mage เลย นั่นน่ากลัวอยู่ น่าจะแปลว่า เขามีเหตุผลให้เก็บ
ひざまずいて口づけしなよ。
Fairy ศูนย์สามไปก็คือเขาจะ combo ได้
バンピーちゃんはすごいんだから。
แต่เพราะว่าเขาอีโวหมดแล้วผม
僕に偉ひざまずけ。
ทำแบบนี้แล้วค่อย heal turn หน้าได้ เพราะว่าเรามี Sweet Fang Vampire Will of the Coin นั่นแย่มาก เราเซตเราไว้ที่สิบสามได้
楽しめたよ。
ว่าผมจะ heal ให้ได้เยอะที่สุด turn นี้ โอ้นั่นได้ฮิวเยอะ ขึ้นมาเป็นสิบห้า
甘い時間を過ごしましょう。まだバンピーちゃんに勝てると思ってるの？
ขึ้นมาเป็นสิบแปด
ごちそうがとっても美味しそうね。
ขึ้นมาเป็นยี่สิบ
あなたの痛みを和らげましょう。
เขาน่าจะดิวยี่สิบไม่ได้ เขาดิวได้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่ง เป็นห้าแล้วก็โอ้เขาดิวยี่สิบได้ ครับ
まだ食べ足りないのに。
ก็จะได้สิบห้าบวกห้านั่นยี่สิบพอดี ถ้าเกิดว่าเขามี Fairy Circle ปัญหาตอนนี้ของเขาคือต่อให้เขามี Lethal แล้วเขายังบอร์ดเต็มอยู่ดี ถ้าไม่มี Fairy Circle หรือ Major Guidance สองใบ ผมสงสัยมากเลยว่า
世界の調和こそが
光よ。
เขาจะมี
私の望みだ。
สองโรสแล้วจริงๆ
神の慈悲だ。
ひどいなあ。
จริงๆแล้วเราไม่ควรเล่นลูซี่ตัวนี้ไปนะเพราะว่าเขาหมาลูซี่ได้ แต่ต่อให้เขาหมาลูซี่เราก็อยู่ที่ยี่สิบอยู่ดี แล้วเขาจะฆ่าลูซี่ไปได้ด้วยทำให้เรา push ได้ ระหว่างว่าเราจะมี lethal turn ผมห้ามทำให้ตัวเองเสียเลือดไม่เห็นเลยผมนี้เขาเผาการ์ดไปหนึ่งด้วย เล่นลูซี่พิกไป
世界の調和こそが救おう。
光よ。
私の望みだ。
จะได้มี lethal แน่ๆ
ひどいなあ。
神の慈悲だ。神の慈悲だ。
โอ้เขามีโรชเองได้ แบบเขา ซื้อว่าโบแล้วก็จั่วได้โรชเองได้เขาไม่ได้เล่นกอบบินเมดหรืออะไรเสิร์ชโรชแม้แต่ใบเดียว นั่นไม่ได้แบบว่าเขาไม่มีโรชเอง เพราะว่าเขาข้าม สามสี่ turn แรกเขาน่าจะ
立ち入るなら容赦はしない。
มีการที่เล่นไม่ได้ตอน turn แรกๆเลือก
何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？ねえ、何して遊ぶの？
นี่เป็น bad matchup มากที่สุดนะ
バンピーちゃんの負け負け。
แล้วเรา pressure อีกฝ่ายไม่ได้
それじゃあ始めよっか。
どうぞお覚悟を。
โอเคผมเจอซอน สงสัยว่าผมควรจะเก็บ Revelation ส่วนมากซอนจะไม่ค่อยเพย์เรา Revelation โอ้โลคัสได้บอลเราได้ได้บอลอยู่ดี Feel bad man.
鈍いな。
ได้บอลนี่เป็นการที่เราไม่ได้ใช้
甘い時間を過ごしましょう。
อย่างน้อยคิดง่ายดีเขาอาจจะเทรดเข้ามาแล้วก็สับไอ้นี่ โดยโฮโซสวิงให้เธอหน้าเรา What
まだ食べ足りないのに。
เล่นอโกรมาจนแบบไม่คิดอะไรแล้วในชีวิต
ひざまずいて口づけしなよ。
แล้วก็ตีเข้ามาก่อนแล้วเขาสับเขาได้หนึ่ง
さあ、戦場をかけましょう。
楽しめたよ。
บางทีเล่นเด็กที่ไม่ต้องคิดอะไรมากไปก็พอถึงจังหวะที่ควรจะต้องคิดก็ลืมคิด
可愛いからって甘く見ないでよね。
แต่ถ้าเขามือดีขนาดนี้เขาไม่ต้องคิดอะไรเขาก็ชนะเกมนี้ได้
これで決めます。
百花繚乱ってね。
我が忠誠は鋼のごとし。
นะเขามี curve หนึ่งสองสามสี่ Follow Fencer Cancer So good at this. Right, right, right.
もう
สับไปนี่ไป
痛いじゃない。
ไม่สงสัยว่าถ้าเธอหน้ามันโดนเอาเบิร์ดมันจะทำยังไง
行くぞ、信頼がごとく。
มันจะเซตเราไว้ที่เก้าพอดีเราจะฮิวขึ้นมากับเป็นสิบเอ็ดเราจะเคลียร์เอาเบิร์ด
覚悟はいいですか？
雷神教と呼ばれるゆえん、見せてやる。
ก็เพอาราผิดเลยซ้ำเขาเอาสองสองตัวนี้ตีเข้ามาได้ เขาแรงเท่านี้ได้ยังไงเนี่ยพระเจ้า เจอซอสที่เล่นแย่ที่สุด <laughs> ผมเคยเห็นมา ตอนนี้ผมจะ ทำยังไงผมไม่แพ้เขา นี่ยากอยู่นะผม นี่เป็นเกมที่ผมเสียเปรียบมาก ผมว่าควีนแวมแล้วโวตี ไนไป จากนั้นเขาเอาสองสอง ตีไอ้แวมตัวนั้นมาแล้วก็ หาทางฆ่าแวมอีกตัว แล้วเขาเอ็ดวิดาและดิวแปดใส่หน้าเราได้ ไม่อยากอีโวด้วยซ้ำ ถ้าอีโวอยาก อีโววอร์โดรบมากกว่า แล้วก็เล่นสวีทแฟงไปนั่นดูเป็นเทรดมาก
魔法の鎧、
甘い時間を過ごしましょう。
素敵でしょ。
แบบถ้าเขาไม่ trade มา คือมันพูดได้สองแบบ
魔装の鎧、私の一部になりなさい。
แบบแรกผมควรจะ keep Sweet Fang ไว้ Evo เพื่อใช้เป็น heal สาม อีกแบบก็คือ Sweet Fang เป็นตัวที่ต้องเคลียร์มันนะ turn หน้าเขาอาจจะต้องเอ็ดวิดาแล้วก็อ่าโวแล้วก็ trade trade แล้วเอานิโกเฟสตัวเดียวก็เหลือสิบสอง แบบนั้นเรา จะเล่นยังไงไดบอลเรเวเลชัน มันจะเป็นไดบอล Vampire คิสและเดรน ไดบอลเรเวเลชันเนี่ยดูเสียงไป เพราะเพราะผมจะอยู่ที่หก จริงหกก็ปลอดภัยอยู่นะเพราะว่าเรายังไม่ถึง turn เก้า แล้วเขาจะโวหมดถ้าเขาเล่นแบบนั้น ในที่สุดเขาก็ยอมคิดแล้ว
さあ構えろ、若造よ。
เจโน
まだ食べ足りないのに。
ก็ยังคงมุ่งมั่นในการ go face คำถามผมจะ Revelation ตามแผนไหม เขาไม่น่ามีตัวไหนที่ Evo ได้ถึงหก damage แบบที่ go face ได้ ว่าผมอาจผมจะเล่นตามแผน
私の一部になりなさい。
隊長、任せてください。
すまない。
เอ็ดวิดาดิวห้า อัลเบิร์ตดิว ห้าเหมือนกัน ก็ต้องมีแบบสองใบ
さあ、
โนวิดทูเปอร์สองใบเขาใช้มาแล้วใบ
戦場をかけましょう。
可愛いからって甘く見ないでよね。
เขาโวแคนเซอร์ได้ เขาไม่โวแคนเซอร์ทำไมเขาไม่โวแคนเซอร์ เขาเพย์อะไรไว้นั่นอีกไป This guy เพย์อะไรอะไรไป
もう痛いじゃない。
ずっと一緒よ。
ผม ผมจะยังไม่โนเบิล
あなたの痛みを和らげましょう。
เก็บไว้โนเบิลตอน turn เก้าแล้วก็ ต่อต่อจาก turn เก้าไป มันน่ารำคาญกว่า
隊長、任せてください。
さて、仕事しますか。さて、仕事しますか。
ว่า what a play แต่เขาไม่โวยนี่ผมจะแปลกใจไหม แต่ผมคงไม่แปลกใจเท่าไหร่ แบบไม่ไม่ได้แปลกใจขนาดนั้น
終わらせます。
พอเล่น
大丈夫。死んだら神様が待ってるよ。
งงๆมาทั้งเกมแล้ว
かくも悲しき。
แบบ เอ Archer ตัวนี้นี่คุ้มกว่า Floral Fencer ตะกี้แน่นอนครับว่า ถ้าเขาโว Floral Fencer ตัวตะกี้มามันจะแย่มากเลย เพราะว่าเราไม่ได้มี Revelation ใบที่สอง
へえ、結構すごいね。
ผมคิดว่าโอเคที่เราจะ Revelation แบบนี้ เพราะว่าเขาไม่น่ามีอะไรอะไร แล้วผมอยากเคลียร์ทุกอย่าง ไม่อยากปล่อยอะไรไว้ โอ้ yeah คามิโน
世界の調和こそが私の望みだ。神の慈悲だ。死にたくなかったらどいてな。
โอ้ก็ใส่แฟงเบส
おかえりなさいませ、ご主人様。
受けてみやがれ。
เด็กบ้าเลย
叶わぬ夢か。
นี่มันอะไรกันเนี่ย
今日はこんなとこかな。
นี่มันอะไรกันเนี่ย สาหาดึงสาหา
争いは醜い。争いは打つ。
申し訳ありません、ご主人様。
แบบนี้เขาอาจจะคิดว่าแบบมือเราแย่มีสาหากับสาหา
おかえりなさいませ、ご主人様。
เบดลีเดอร์อีกแล้ว น่าจะเป็นออฟเฟอร์
死にたくなかったらどいてな。受けてみやがれ。
どうしてそんなに愚かなの？
ひざまずいて口づけしない。
バンピーちゃんはすごいんだから。
僕に選ばひざまずけ。
ตั้งกำแพงก่อนนะฮะ
今日はこんなとこかな。
喜びと喪失の狭間に。
さて、仕事しますか。
ก็ผมเฟสหมดเซตเข้าไว้ที่ สิบสามแล้วเราลง Lucifer ไป
世界の調和こそが
ถ้าเขาไม่เคลียร์มา turn หน้าเรา
私の望みだ。
โอลิเวียโว Lucifer แล้วจะอยู่เข้าได้
約束のために。
神の慈悲だ。
เอาให้เขา เคลียร์ที่เหลือนี้มาทั้งหมด
行くぞ。陣雷が如く。
เอาเปิด
新たなる世界を求めて。
ฮ่าฮ่า
まだバンピーちゃんに勝てると思ってるの？
かつて私、我は虚無、滅びの翼。
降伏します。
ผมชอบ deck นี้อยู่ เพราะว่ามัน heal เยอะดีแล้วก็แบบถ้า deck aggro เจอจะรู้สึกสิ้นหวังมากแล้วก็อยากไปเล่นดีชิปหรืออะไรแบบนี้แทน น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไม meta ตัวนี้ถึงมีแค่ aggro กับดีชิปส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากผมที่ติดตามชมครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ